เอาสวัสดีคุณครูครับ
ครับ สวัสดีครับไอหมูหันครับผม
มื้อนี้วงงานคุณครูเลงวัว
เล่งัวเลยครับ
ราคาถือสุดได้เปิดมาเลย
ราคาถูกที่สุดตั้งแต่เปิดมาครับ
อ่ะโอเคป่ะคุณครูไว้บนตัวแรกครับ
ครับ ตัวแรกอีดำเนี่ยแหละครับ
พี่ดำเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
เป็นแม่ลูกลูกผูนะครับ อันที่เห็นนั่นแหละ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปติดตามในช่องไอหมูหัน
มื้อนี้ ครับราคาอะไรครับ
ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ไปเบิ้งตัวต่อไปแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับนี่ลูกงามๆครับแม่ลูกลูกแรก
อันนี้ พี่น้องครับอันนี้คือแม่ลูกตัวแรกครับลูกตัวแม่ความงามๆพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ครับ แม่นครับนี่
เอาราคาคุณครู
แม่นี่ราคาเปิดไว้ที่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่นครับไอ้ แม่นครับ
วันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่นี่ได้ครับคุณครู
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
แม่นครับแม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ
แม่ลูกลูกผู้ลูกงามๆเลยสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
แม่นครับ
อันนี้เขาไอ้ว่าเป็นหัวโค้งเลยครับตัวนี้
หัวโค้งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
แม่นครับ
แม่สาวสี่เลยครับงาม
แม่สาวใส่ใหญ่ร้อยอ่าสิบกว่าครับอ่าสามสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
แม่นครับ
อันนี้แม่ผสมเนี่ยล้อพันรอบเท่าไหร่ครับ
แม่ผสมฮุตตันไว้ครับ
ราคา
สามสิบเจ็ดห้าร้อยให้กันครับไอ้
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
แม่นครับผม
พี่น้องครับอันนี้ผสมเนี่ยล้อพันรอบล้อตรวจทองเนาะ
แม่นครับ
อันนี้แม่สาวน้อยนี่ครับลูกเข้มหกแปด
แม่สาวลูกเคหกแปดสามหมื่นสามห้าร้อยครับ
สามหมื่นสามห้าร้อย
ครับ
แม่สาวสุดท้าย
แม่สาวใส่กับสามสิบสามห้าร้อยให้กันครับผม
อันนี้คือว่าไงว่าราคานี่คือบ่เกินราคาเนื้อเลย
บอกเกินราคาเนื้อครับผม
ว่าไงว่าตัวนี้คือคุณครู่เล่แล้ว
แม่นครับผม ถ้า
กำไรบ่หอดห้าร้อย
แม่นครับว่าถ้าได้ขายออกไปหาหมุนตัวไม้มอบให้พ่อแม่พี่น้องครับผม
ครับ
คลิปนี้ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้ก่อนครับผม
เอา ครับว่าไงว่าผู้ใดเลี้ยวเฝ้าเลี้ยวเฝ้าซื้อฟอจองเนาะ
ครับ ครับแมนครับ
ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อหน่อยครับคุณครู
เบอร์ที่เบอร์โทรศัพท์ผมครับศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ครับสี่หนึ่งหก
ครับ
ห้าหนึ่งหกเก้า ครับ
ครับ
หรือว่า ไอ ดี ไลน์ผมกับเบอร์นี้ครับ ศูนย์แปดศูนย์ ครับ สี่หนึ่งหก ห้าหนึ่งหกเก้า ครับ
เอาสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ